เดี๋ยววันนี้ออยจะมาสอนท่า Dead bug นะคะ ท่า Dead bug เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้าง ก็คือช่วยบริหารแกนกลางลำตัวนะคะ ช่วยการทรงตัว แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายหลายอย่างมากเลยค่ะ มาดูกัน อันดับแรกก่อนเลยก็มาหาแมทรองก่อนนะคะ แล้วก็นอนลง นอนลงนี้นะ หลายๆคนนะเชื่อว่าเวลานอนลงเนี่ยนะคะ สังเกตตัวเองดูว่าข้างหลังเนี่ย สามารถที่จะเอามือสอดไปได้ไหม อย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะพี่ออยเป็นคนที่แบบหลังโค้งแบบเนี้ย ซึ่งคนที่นอนแล้วหลังโค้งแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการวิ่งแล้วเจ็บหลังล่าง หรือเดินปัญหาเดินแล้วเจ็บหลังล่าง พยายามที่จะหดตัวเข้ามานะ เขาเรียกว่า ม้วนก้นนะคะ ม้วนก้น ม้วนตรงเนี้ยลงมา ฟึบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่กระดกตูดอย่างนี้นะม้วนก้น ทำยังไงก็ได้ให้หลังมันติดพื้นข้างหลังตรงนี้นะคะ พอทำปุ๊บ สังเกตดูว่าโดยปกติคนเราเนี่ยเวลาจะทำอะไรปุ๊บหลังมันจะเปิดตรงนี้นะคะ เพราะว่าการทำ Dead bug เนี่ยมันจะต้องใช้ตรงแกนกลางลำตัวเป็นหลักนะคะ ตรงการเกร็งหน้าท้อง เพราะฉะนั้นเอามือขึ้นมา2มือ เอาเท้าขึ้นมา2เท้าขนานกันแบบนี้นะคะ ขนานกันปุ๊บ แล้วเราจะต้องพยายามม้วนก้นให้ได้ด้วย เพราะว่าเราอย่าลืมว่าจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้คือแกนกลางลำตัวตรงนี้ทั้งหมดเลย อันนี้สำคัญมากนะ พยายามทำตรงนี้ไว้ เกร็งตรงนี้เอาไว้นะคะ ทำไงก็ได้ต้องมีสติสมาธิเท่านั้นนะคะ อันนี้ให้ได้ก่อน อันนี้ step แรก อย่างนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เกร็งตรงนี้ปล่อยปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมหลังมันจะโค้ง ถ้าเกิดเราเกร็ง มันก็จะเป็นแบบนี้ได้เลยทันที ถัดมานะคะ เราก็จะพยายามขยับตัวกันละ อันดับแรกเราต้องมีสติก่อนนะ สติสมาธิ มือขาต้อง coordination สัมพันธ์กันนะคะ ก็คือถ้าเอาแขน ขวาลง นะ แขนซ้ายขาซ้ายก็ต้องลง อย่างนี้นะคะ แต่ที่สำคัญคือหลังข้างหลังนี่ต้องติดนะ นึกออกไหมข้างหลังจะต้องติดนะคะ ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย ต้องฝึกนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าหลังไม่ติดนะ มีเทคนิคนิดนึง ก็คือเอาหัวขึ้นมาอย่างนี้ เอาหัวขึ้นมาเพื่อทำให้หลังติด อันนี้คือสำหรับคนที่แบบมีปัญหาหลังโค้งมากๆเลยนะคะ แขนซ้ายลง ขาขวาก็ลงอีกเช่นเดียวกันนะ แต่หลังยังติดอยู่นะคะ หลังยังติดอยู่นะ เอาขึ้นมา นี่ค่ะ คือ step แรก step การเคลื่อนไหว ยากไหมลองฝึกรอบที่2นะคะ ถ้าอันแรกๆ ครั้งแรกๆเนี่ย คนจะยังไม่ถนัดกันนะคะ ต้องโฟกัสข้างหลังให้ดีนะ สิ่งสำคัญคือเราต้องโฟกัสข้างหลังให้เราให้เล็ดติดกับพื้นเอาไว้นะคะ เริ่ม อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ Dead bug นะ มันเลย ว่าจะง่ายก็ง่าย ว่าจะยากก็ยากนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องโฟกัสที่หน้าท้องแกนกลางลำตัวของเราเป็นหลักเลยนะคะ หลังจะต้องติดมือกับแขนต้องสัมพันธ์กัน แค่นี้ละค่ะ ถ้าเกิดใครทำแบบนี้ได้วันละ 10 20 ครั้งทำเป็นเซตนะ หรือว่าจะ 40 ครั้ง 50 ครั้งแล้วแต่เลย ถ้าเกิดตามถนัดความถนัดของคน ออยบอกได้เลยว่าแกนกลางลำตัวเนี่ยแข็งแรงแน่นอน มีกล้ามท้องได้ มีซิกแพคได้ แกนกลางลำตัวแข็งแรง วิ่งได้ดี ออกกำลังกายได้ดี แน่นอนค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เทคนิคดีๆ จากพี่ออยค่ะสวัสดีค่ะ